เคยไหมที่คุณหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูเวลา แต่จบลงด้วยการไถหน้าจอดูข่าวร้ายๆไปเกือบชั่วโมง เสียงแจ้งเตือนจากแอปพลิเคชันข่าว กลายเป็นเสียงที่ทำให้หัวใจคุณกระตุกวูบ ทุกวันนี้ ข่าวสงคราม ความขัดแย้ง และการสูญเสีย ไม่ได้อยู่แค่ในหน้าหนังสือพิมพ์อีกต่อไป แต่มันถูกส่งตรงถึงมือคุณแบบวินาทีต่อวินาที ภาพการระเบิด เสียงไซเรน และใบหน้าของผู้คนที่สูญเสียบ้านเรือน ทำให้คุณเริ่มตั้งคำถามกับความมั่นคงในชีวิตของตัวเอง คุณอาจจะกำลังนั่งอยู่ในห้องแอร์เย็นฉ่ำ ในบ้านที่ดูแข็งแรงปลอดภัย แต่ทำไมข้างในใจกลับรู้สึกร้อนรุ่มและเปราะบางเหลือเกิน ความคิดชุดหนึ่งเริ่มผุดขึ้นมาว่า ถ้าเหตุการณ์เหล่านั้นเกิดขึ้นที่หน้าบ้านเราบ้างล่ะ ถ้าคนที่ต้องวิ่งหนีตายคือพ่อแม่หรือลูกของเราล่ะ ความกลัวเริ่มก่อตัวขึ้นเงียบๆ มันไม่ใช่ความกลัวแบบเด็กๆที่กลัวความมืด แต่มันคือความกลัวตาย ความกลัวการพลัดพราก ความกลัวที่จะสูญเสียทุกอย่างที่สร้างมา คุณเริ่มมองหาทางหนีทีไล่ บางคนเริ่มกักตุนอาหาร บางคนเริ่มมองหาที่อยู่ใหม่ในประเทศที่คิดว่าปลอดภัยกว่า แต่ลึกๆแล้ว คุณก็รู้ดีว่า บนโลกใบนี้ที่เต็มไปด้วยความขัดแย้ง ไม่มีที่ไหนปลอดภัย 100% ความเครียดเริ่มกัดกินเวลานอน คุณสะดุ้งตื่นกลางดึกเพียงเพราะเสียงฟ้าร้องที่ฟังดูคล้ายเสียงระเบิด ความระแวงเริ่มแทรกซึมเข้าไปในความสัมพันธ์ คุณเริ่มหงุดหงิดใส่คนรอบข้างเพราะความกดดันที่มองไม่เห็น มันเหมือนมีเมฆหมอกสีเทาปกคลุมจิตใจอยู่ตลอดเวลา คุณพยายามบอกตัวเองให้เลิกดูข่าว แต่พอมือว่างก็อดไม่ได้ที่จะหยิบมันขึ้นมาดูอีก เพื่อเช็คว่าโลกยังปลอดภัยอยู่ไหม หรือหายนะได้คืบคลานเข้ามาใกล้กว่าเดิมแล้ว สภาวะจิตที่สั่นไหว โคลงเคลง และหาที่ยึดเกาะไม่ได้แบบนี้ คือความทุกข์ที่ทรมานอย่างยิ่ง มันคือความรู้สึกเหมือนคนกำลังจมน้ำที่พยายามไขว่คว้าหาขอนไม้ ทั้งที่รอบตัวมีแต่ความเวิ้งว้างว่างเปล่า คุณกำลังแบกโลกทั้งใบไว้บนบ่า แบกความกังวลในสิ่งที่ยังมาไม่ถึง และอาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้ แต่จิตของคุณก็ได้ปรุงแต่งภาพความเลวร้ายไปจนจบกระบวนการแล้ว ความดันโลหิตที่สูงขึ้น ลมหายใจที่ติดขัด และก้อนจุกที่คอหอย เป็นหลักฐานยืนยันว่า ร่างกายของคุณกำลังตอบสนองต่อสงครามในความคิด ทั้งที่กายเนื้อของคุณยังนั่งอยู่บนโซฟานุ่มๆตัวเดิม คำถามคือ เราจะใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางความไม่แน่นอนนี้ได้อย่างไร โดยที่ใจไม่พังทลายลงไปเสียก่อน เมื่อความกลัวเข้าครอบงำ เรามักจะมองหาที่พึ่ง เรามองหาผู้นำที่เข้มแข็ง มองหากองทัพที่มีอาวุธทันสมัย หรือมองหาทรัพย์สินเงินทองที่จะช่วยซื้อความปลอดภัยให้เราได้ ในสมัยพุทธกาล ผู้คนก็เป็นเช่นนี้ เมื่อเกิดความหวาดกลัวในสมรภูมิ หรือต้องเดินทางผ่านป่าเขาที่อันตราย พวกเขามักจะแหงนหน้ามองดูธงชัยเฉลิมพลของกษัตริย์ หรือมองหาแม่ทัพนายกอง เพื่อให้อุ่นใจว่าตนเองจะรอดปลอดภัย แต่คุณเคยสังเกตไหมว่า แม้แต่ผู้นำประเทศ มหาเศรษฐี หรือคนที่มีอำนาจล้นฟ้า เวลาที่ภัยมาถึงตัวจริงๆ พวกเขาก็มีความกลัวไม่ต่างจากเรา บางครั้งอาจจะกลัวมากกว่าเราด้วยซ้ำ เพราะพวกเขามีสิ่งที่ต้องสูญเสียมากกว่า พระพุทธเจ้าตรัสถึงความจริงข้อนี้ไว้อย่างน่าสนใจในธชัคคสูตร พระองค์เปรียบเทียบว่า การที่เราไปยึดถือเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทวดา หรือแม้แต่บุคคลผู้มีอำนาจเป็นที่พึ่ง เพื่อหวังจะให้หายกลัวนั้น มันไม่ใช่ทางออกที่แท้จริง เพราะอะไร เพราะบุคคลเหล่านั้น แม้จะเป็นถึงท้าวสักกะจอมเทพ หรือกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ แต่ภายในใจของพวกเขาก็ยังไม่สิ้นราคะ ไม่สิ้นโทสะ และไม่สิ้นโมหะ พวกเขายังมีความกลัว ยังมีความหวาดสะดุ้ง และยังหนีภัยอยู่ เมื่อที่พึ่งที่เราเกาะเกี่ยวนั้นยังสั่นคลอน แล้วใจคนเกาะจะนิ่งสงบได้อย่างไร เปรียบเหมือนคนว่ายน้ำไม่เป็น ไปกอดคอคนว่ายน้ำไม่เป็นด้วยกัน ย่องพากันจมลงสู่ก้นแม่น้ำ ความกลัวที่เราเผชิญอยู่ ไม่ได้เกิดจากระเบิดหรือปืนที่อยู่ห่างออกไปหลายพันไมล์ แต่เกิดจากผัสสะหรือการกระทบทางตาและหูที่เราเปิดรับเข้ามา แล้วสัญญาคือความจำได้หมายรู้ ก็ปรุงแต่งต่อไปว่า นั่นอันตราย นั่นความตาย นั่นความสูญเสีย จิตของเราวิ่งวุ่น ปรุงแต่งไปในอนาคต สร้างภาพยนตร์สยองขวัญฉายซ้ำๆในหัว สาเหตุที่แท้จริงของความสะดุ้งกลัว ขนพงสยองเกล้า คือการที่เราไม่มีเสาหลักที่มั่นคงจริงๆ ให้จิตได้ยึดเกาะ เราปล่อยให้จิตเกาะเกี่ยวกับรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส ที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา พอข่าวร้ายมา จิตก็เกาะข่าวร้าย พอความกังวลมา จิตก็เกาะความกังวล จิตที่ไม่มีวิหารธรรมเป็นเครื่องอยู่นั้น ย่อมปลิวไปตามลมปากของโลก เหมือนใบไม้แห้งที่โดนลมพายุพัด ย่อมไม่มีทางที่จะสงบนิ่งได้เลย เราพยายามแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ ด้วยการเสพข่าวน้อยลง หรือหาที่หลบภัยทางกายภาพ แต่ตราบใดที่เสาเข็มในใจยังไม่ถูกตอกลงไปให้ลึกถึงชั้นดินดาน ความสั่นไหวก็จะยังคงอยู่ และพร้อมจะถล่มลงมาได้ทุกเมื่อที่คุณเผชิญหน้ากับความตาย ในเมื่อที่พึ่งทางโลกไม่อาจทำให้เราหายกลัวได้ แล้วเราควรจะวางจิตไว้ที่ไหน พระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสสอนให้เราหนีเข้าป่า หรือทำเป็นไม่รู้ร้อนรู้หนาวกับสถานการณ์บ้านเมือง แต่พระองค์ทรงให้เครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดในการรีเซ็ตความรู้สึกกลัว เครื่องมือนั้นคือการเปลี่ยนอารมณ์ของจิต พระองค์ตรัสว่า ในสมัยใดที่ภิกษุทั้งหลายไปอยู่ในป่าหรือเรือนว่าง หากเกิดความกลัว หวาดสะดุ้ง ขนพองสยองเกล้าขึ้นมา ให้พึงระลึกถึงพระองค์เนืองๆว่า อิติปิโสภควา อรหังสัมมาสัมพุทโธ เป็นต้นจนจบ ทำไมการระลึกถึงพระตถาคตถึงช่วยได้ ไม่ใช่เพราะนี่คือคาถาป้องกันภัย หรือเวทมนต์ศักดิ์สิทธิ์ที่จะเสกเกราะกำบังกระสุน แต่เพราะพระตถาคตคือบุคคลผู้เป็นพระอรหันต์ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ผู้ไกลจากกิเลส ผู้สิ้นราคะ สิ้นโทสะ สิ้นโมหะ เป็นผู้ไม่กลัว ไม่หวาดสะดุ้ง และไม่หนี เมื่อจิตของเราไประลึกถึงคุณสมบัติของผู้ที่ไม่กลัว กระแสของความไม่กลัวนั้นจะถูกถ่ายทอดมาสู่จิตของเราทันที จิตมยุทธนั้นน่าอัศจรรย์ มันเสวยอารมณ์ได้ทีละอย่างเท่านั้น ในขณะที่เราระลึกถึงพระพุทธคุณอย่างจดจ่อ จิตจะไม่สามารถระลึกถึงความกลัวได้ ความกลัวจะถูกเบียดขับออกไปโดยอัตโนมัติ เหมือนเมื่อเราเปิดไฟ ความมืดก็หายไป ไม่ต้องไปไล่ความมืด แค่ทำความสว่างให้เกิดขึ้น การระลึกถึงตถาคต คือการนำจิตไปผูกไว้กับเสาหลักที่มั่นคงที่สุดในจักรวาล เสาหลักที่ไม่เคยสั่นคลอนไม่ว่าโลกจะพินาศไปแค่ไหน ในครั้งหน้าที่คุณได้ยินข่าวสงคราม หรือใจเริ่มสั่นไหวด้วยความกังวลถึงอนาคต ให้ดึงความรู้สึกกลับมาที่ลมหายใจ แล้วระลึกถึงคำสอนหรือคุณงามความดีของพระพุทธเจ้า ไม่ต้องบริกรรมบ่นเพ้อ แต่ให้น้อมใจไปเกาะเกี่ยวกับความสงบ เย็น และความรู้ตื่น ภัยภายนอกอาจจะยังอยู่ สงครามอาจจะยังไม่จบ แต่สงครามในใจของคุณจะสงบระงับลงณวินาทีนั้น และนั่นคือชัยชนะเดียวที่เราสามารถสร้างขึ้นได้ด้วยตัวเอง ท่ามกลางโลกที่กำลังลุกเป็นไฟ คุณเลือกได้ว่าจะเป็นใบไม้ที่ปลิวว่อนตามพายุ หรือจะเป็นภูผาที่ตั้งตระหง่านไม่หวั่นไหว สิ่งนี้ไม่ได้อยู่ที่สถานการณ์ แต่อยู่ที่ว่าตอนนี้จิตของคุณกำลังเกาะเกี่ยวอยู่กับอะไร